สวัสดีค่ะ คู่รักดาราดังใจสลายลูกน้อยวัย 2 ขวบจมสระน้ำดับสลด รายงานข่าวจากสื่อต่างประเทศจัสมินหยงและเควินหวังคู่รักดาราดังชาวมาเลเซีย ออกมาประกาศข่าวสุดเศร้าเอนโซ ลูกชายวัย 2 ขวบของทั้งคู่ได้จากไปจากอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อและแม่อย่างไม่มีวันกลับทั้งแพทย์พยายามยื้อชีวิตหลายวันล่าสุดจัสมินหยง ผู้เป็นแม่ได้ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าเป็นเรื่องเจ็บปวดอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าเอนโซลูกชายตัวน้อยของเราหัวใจหยุดเต้นไปเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ 17 พค.ลูกน้อยของเราได้กลายเป็นเทวดาตัวน้อยที่มีความสุขแล้วไม่มีความเจ็บปวดหรือความยากลำบากอีกต่อไป ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานและคำอวยพรของทุกคน พร้อมทั้งเผยรายละเอียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 11 พค. 67 ครอบครัวของเธอประกอบด้วยสามีเธอและลูกน้อยรวม 3 คน ตั้งใจไปพักที่โรงแรมเพื่อฉลองวันแม่สากลวันที่ 2 เดือนพฤษภาคมของทุกปี ต่อมาวันอาทิตย์ที่ 12 พค. 67 ทั้งครอบครัวพักผ่อนกันในโรงแรมเอนโซ ลูกชายนอนดื่มนมและหลับไปข้างผู้เป็นแม่ก่อนที่ต่อมาจัสมินและเควินจะงีบหลับไปด้วยกันเช่นกัน ทว่าเมื่อตื่นขึ้นมาก็ไม่พบเอนโซแล้ว ทั้งคู่รีบตามหาลูกชายตัวน้อยก่อนจะเห็นว่าประตูสระน้ำที่ล็อกไว้ถูกเปิดออกและพบร่างของเอนโซอยู่ในสระว่ายน้ำ ผู้เป็นแม่พยายามปั๊มหัวใจลูกน้อย ขณะที่ผู้เป็นพ่อพยายามขอความช่วยเหลือจากโรงแรม แต่ไม่มีการตอบรับเนื่องจากสัญญาณของโรงแรมขัดข้อง ทั้งคู่จึงอุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขนวิ่งไปที่ล็อบบี้ของโรงแรมและขอให้พนักงานโรงแรมช่วยเรียกรถพยาบาลและปฐมพยาบาลจนกว่าพยาบาลจะมาถึง ครึ่งชั่วโมงหลังจากถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือ ในที่สุดทารกก็มีสัญญาณชีพกลับมาแต่ยังอยู่ในอาการโคม่าเด็กน้อยต่อสู้อย่างหนักหลายวันกระทั่งจากไปในที่สุดจัสมินระบุในโพสต์อีกว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น พร้อมวอนสื่ออย่าพูดเกินจริง อ้างอิงอย่างไม่มีบริบท หรือสร้างข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไปและขอประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวลือผิดๆ การให้ความเคารพถือเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเรา ขอให้เอนโซจากไปอย่างสงบขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ